มาเลยแอดมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อ่ะ
มีชื่อฉัน
อ๋อ เพิ่งรู้แล้วเนี่ย
มามาฉันจะไปแอดชื่อให้
แป๊บนึงแป๊บนึง อะไรวันนี้
มีตังค์8,000แล้วเหรอเดี๋ยวไปชี้เซตตัวละครให้อาโต้ก่อน
โอเค
จะได้ เอาชีวิตรอดได้ง่าย
ตอนนั้นใช้ ฉันชอบใช้โคโน่มากที่สุด
แต่โคโน่มัน10,000เลยนะเพื่อน แต่นายมีแค่8,000นายจะเลือกเก็บไว้ไหม
อ๋อฉัน
เก็บไว้ไปซื้อโคโน่ไหม
อีกแค่แป๊บเดียวเอง
หรือว่าจะซื้อตัวอื่นที่ดีกว่าโคโน่ล่ะ
มันมีตัวไหนที่ดีที่สุดบ้าง
โมโคอุ้ย โมโคแล้วไงต่อวะ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
โมโคแล้ว
หรือนายจะเก็บตังค์ซื้อ
ไอ้นินจาตัวนี้อ่ะ
นินจาแม่งไก่ หรือจะใช้ลิงอ่ะ
ฉันชอบนินจามาก เป็นตั้งแต่เด็กแล้ว
นินจาอันไหนวะ ไหน
หรือว่ากังฟูว่าอันนั้นอ่ะ
อันไหนนินจาไหนวะ
อันนั้นน่าจะไม่ใช่นินจานะ
อันไหน
เนี่ยไม่น่าใช่นินจา
เท่าไหร่เอาปะเนี่ยโอ้10,000อันนายเก็บตังค์ไปหมดแล้วไงเพื่อน
ฉันว่าไม่คงไม่น่าใช่นินจานะ
มันเป็นนักมวย ทุกคนบอกเมื่อไหร่จะได้ดูวะเนี่ย
อ๋อ รอแป๊บนึงอ่ะ
นี่ไงตัวละครฉัน ทุกคนบอก คนดูบอกเฮ้ยได้ดูเว้ย
ว่าแต่ดัวนี้เหรอ
เฮ้ยนายเลือกปืนมามั้งเลือกปืนเอาปืนนี่ให้หน่อยเอ้ยเอาปืนอันนี้ เอานี่แล้วก็อันนี้ คือ แล้วนายเอาปืนอันนี้มาทำไมวะเนี่ย
อ๋อฉันอันปืนนี้ฉันลองใช้ดูก่อนอ่ะ
ทุกคนยิงโอ้โหเน็ตฉันโอ้เน็ตฉันเน็ตฉันแดง
โอ้โห
นายเน็ตเท่าไหร่มันแดงไหม
ฉันไม่รู้อ่ะ ไอ้แจ๊ค
แต่
ตายไปหนึ่งตัว
มันตายเอ้ย
เออใครอะ
มันอยู่ตรงชั้นมันอยู่ตรงชั้นน้องพี่ด้วย
เออโอ้ย
เน็ตค้างอ่ะโอ้
ส่ง
799
และฉันฆ่าไปแค่หนึ่งคนเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเน็ตได้ เล่นใหม่ นายเป็นผู้เล่นเก่าแล้วว่า นายเริ่มกด
ฉันจะเอา iPad นั่นมาคืนให้ได้เลย
โอ้โอ้ รับรองคุณจะไม่ต้องเสียหาย
เออฉันเหมือนฉันจะเห็นตรงนั้นนะ
ไม่เห็นแล้วอ่ะเฮ้ยฉันเห็นแล้ว เอ้ย
อ้าว
เฮ้ยทีเดียวสองตัวเลยเหรอวะ
เออ
แอคหน่อยแอคหน่อย แอคให้บัตรนี้เลย
<laughs>
สวัสดีให้กับ ผู้ชมทางบ้าน
แล้วอะไรวันนี้
เน็ต99วะ
ฮะ
เน็ต99วะ
ฮะ
เอามาดูดิไอ้ลูก free fire อะแดงนะ เฮ้ยมันยิงขู่แล้วว่ะ กลัวครับไม่กลัว ไม่ได้กลัวครับไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว
แต่ไม่กลัวตายหน่อยเหรอ
แต่หนึ่ง ไก่ชะมัดเลย
ฉันเห็นแล้ว
เอ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นนั่น
ยิงแตก
แอค แอคแอคหน่อยแอคหน่อย
แอคท่าโชว์สาว
เอ๋เป็นผู้หญิงสองคนเลยนะ แล้วมันก็คุยเอ้ยแต่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ผู้หญิงคนแรกผมเป็นเทพเหรอ
ไม่ใช่ผู้คนเล่นเป็นผู้ชายคนใช้เป็นผู้หญิงอ่ะคน แตก เรียบร้อย
แอคหน่อยแอคหน่อย
ว่าแต่ใครเป็นคนฆ่าวะ
นาย
เอา
โอ้ sniper
อือหือ
sniper เอาปืนรัวให้นายเอาปืนเนี่ย เฮ้ยนายดู step sniper นะ เอาลืมเอาลาฟาเซ่มาไม่ใช่
อ๋อ
ลาฟาเซ่โอ้ฉันลืมเอาลาฟาเซ่มาเก็บเสียง เอ้ยเอ้ยมันยืนโง่ๆเลยว่ะดูดิ
เออสงสัย ยิงหัวเอา
เดี๋ยวจะรู้แล้วจะรู้แล้ว ไม่ตายเดี๋ยว ไม่ตายดิ
เออสวย
แอคหน่อย
นี่เราเทพเกินไปแล้วเนี่ย
เราเจอกาก เราเจอแรงอะไรวะ
ใช่มันคือไอไก่
มือแรงแฮท แฮทอีโกมัน
ฮะ เราเจอแรงเหรอ
เราเจอแรงแฮท
โอ้ชิต
เจอ กูเอง
มันคือไอไก่ไงล่ะ
ไก่ไง
Good job.
ไอ้ไก่
แตก
แต่แล้ว
ชนะ easy แอคหน่อยแอคหน่อย ไม่มีท่า
เล่นต่อเปล่าหรือว่าเอาหมวดอื่น เอาล่าซอมบี้กันปะ
ฮะ ล่าซอมบี้
เอาเปล่า
ฉันว่าฉันต้องควรฟาร์มเลเวลนะ
ไม่ได้
โอเค เอา
กด เอามา เตรียมพร้อม อะไร กด บอกเลยว่าซอมบี้มันโคตรเยอะ
ฮะ มันฟาร์มเลเวลได้ด้วยเหรอ
ได้ดิ แถมได้ตังค์ด้วย เฮ้ยนายมาซื้อปืนในตู้ เป็นปืนนี้ละกัน มันมีที่เติมกระสุนอยู่นะมันจะเป็นเฮ้ยมีรถกระบะคือรถกระบะเปล่า
ซื้อดาบได้ไหมเนี่ย ว่าแต่ ฉันเคยได้ยินอยู่นะ ว่ามีคนชอบใช้ระเบิดด้วยไม่ใช่ปืน
โอ้ใช่ระเบิดมันราคาเท่าไหร่นะรู้ไหม
ฮะ
5,000
โอ้โห
ไม่เชื่อไปดูในสต็อกดิระเบิดมันราคา 5,000
มันใช้ได้ไงวะเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เลยแหละ มีรถว่ะ
เอา ไม่โชว์ อย่างนี้มันต้องชน
มีโตโต้
เอ้ยกวาดเรียบ เฮ้ย กวาด เฮ้ย มันมีกระดูกด้วยเหรอ เฮ้ย ไอโล่ เออ ว้า เฮ้ย
ไม่ตายเหรอ นี่นายลองสิมาลองสิก่อนนี่คือสองวิเอง
ฮะ12 วิ
มาลองก่อน แล้วนายกลับมาเอารถนายคืนด้วย
โอ้โห บ้าอะไรหรือเปล่าเนี่ย นี่ขนาดเมื่อกี้ฉันยังตายเลย
โอ้โหตายมากเลย โตอยู่โตยิงแบบ
อันนี้
มันนี่เอโด
ว้า
เมื่อกี้ได้เห็นศพฉันปะ
อ๋อไม่เห็นอะ
ศพฉันนอนตุยอยู่
อ่ะ
ซื้อยาก่อน
เอานี้ไปด้วย ไว้ยิงหัว
ยิงหัวเอาไปยิงหัว
ไปยิงหัวเพื่อนอะ
เฮ้ยมันมีปืนกล
ฮะ เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆนะ
นายปืนทำนะ
อย่างนี้ต้องชน กวาดเรียบ
จาก
กวาดเรียบ
ที่พร้อมให้เราทำ ฝ่ายลุงพลเป็น
<laughs> ฝ่ายลุงพล ฝ่ายลุงพลได้ไงวะเนี่ย
โอมโอม ที่ผ่าน เอ้ยเอาจากมาเอาจาก
รวยแล้ว1,900ยิงยิงยิงโล่แตก2-1
ไม่
อ่ะ
ไปไหนโอ้ย
ไปไหนอะ
ไปที่มันบอกไปที่มันบอก ไอ้ที่ธงอะไปลงธง ไปลงธงเพื่อน เฮ้ยมีใครไปธงไหมครับผมมารับครับ นายสามารถไปรับได้เลย
ฮะ
สามารถไปรับนายได้เอาขึ้นมาขึ้นมา รถฉัน แล้วรถฉันอะ
อ๋อไม่รู้อะ
บอมบอมเยสไปไหนไม่รู้แต่รถฉัน
รถนายอะ
บอมบอมเยี่ยมเยี่ยมบอมบอมเยี่ยมเยี่ยมฉันลองใช้ปืนแบบนายดูว่ามันจะดี ยิง ก็เราจะบล็อกตรงนี้แหละ
เออ ฉันว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยว่ะ
เราต้องยิงให้หมดก่อน ปาก
มีระเบิดขายเมียโอ้โหพี่5,000เอาเอ้ย เพื่อ
โอโต้โดนล้วง มาแล้ว เลย เผา เผา ตาย
ฮะวันพีชเพิ่งจะเกิดมาตายเลยเหรอ
ตายอยู่ ที่อยู่แล้ว
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
น้อง
ยิงหัวยิงหัวยิงหัวหน่อยยิงหัวหน่อย
เผา
ขออนุญาตยิงหัวเฮ้ยฉันยิงหัวแต่ฉันยิงไข่มันแทนอ่ะ
ตายได้
มันมีของเก็บที่พื้นด้วย
ตายได้ดีแล้ว
ไอของเก็บที่พื้นมันช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย ฉันเล่นมานานแล้วฉันยังไม่รู้อะไรเลย นอกจากปืนเอาไว้ยิงหัว นายออกจากฐานก่อน ฉันว่าฐานมันที่แคบเกินไปอ่ะ แล้วมันจะวิ่งมาทำไมวะเนี่ย ฉันไม่ขาด เฮ้ยมันมีไก่ด้วยเหรอไว้ทำ KFC
เอาอะ
มันก็คือไอ้ไก่ไงล่ะ น่าจะตายแล้ว เฮ้ยมันมีตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ แปลกๆนะ
รู้สึกว่ารู้ไหมไอ้พวกซอมบี้มันไปไหนวะ
ไปที่ธงอ้าว ไม่น่าไปเลย
ยมยมเยเย มีชื่อเรียกง่ายๆว่า บีบี
เก
บีบีครับ
บีดบีดบีดครับ
บีบีไทยแลนด์นะ
นี่ใน
วางระเบิดไว้นะนายอย่าไป
ฮะ
วางระเบิดไว้อยู่ฉันวางระเบิดไว้เรามาดักรอยพวกซอมบี้หน้าโง่ทั้งหลายกัน
แล้วระเบิดตรงไหนอ่ะ
แต่อันนี้ระเบิดฟรีครับ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ฉันรอไอ้พวกนั้นเข้ามาอยู่ มานี่มานี่
ฟรี
ตามมานี่เออตามมานี่มา
อย่างนี้ต้องเอากล่องพยาบาล
เข้ามาแล้วเฮ้ยระเบิดเลย
ยังไม่ได้เธอ
โอ้โหมันตาม ไปเลย
ไม่น่าปลอดภัยแล้ว
ไปเพนเพนเพน
ไม่ปลอดภัย
โอ้ เป็นแบบ
ว้า เกิดมาฉันจะตาย
เออช่วยด้วย
เฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ยเงินฉัน 10,000 และ 12,000 แล้ว วิ่งออกว้า
เพนเพนเพน
เบนเบนเบนเลือดฉันนี่ไม่ไหวแล้ว
เพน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 ไอพวกซอมบี้อะไรไม่สนใจเพนก่อน เพนก่อน
ไม่สนใจว่ อะไร
ทุกคนครับ อยู่บาบาโต้ครับเล่นเกมไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่นะครับ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่
อ๋อเปิดแอร์ยัง
ถ่ายคลิปนะ
แอร์เล่นอยู่เนี่ย
หนูถ่ายคลิปอยู่แม่ เออฉันเห็นแล้ว อ้าวตายได้ไงวะ
เอา
แพ้
ตายยกแก๊ง game over เพราะตายยกแก๊ง
เอิมขอจากลาไปก่อนนะครับ bye bye
ฮะ จากลาตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
จริงๆแล้วเอ้ยไปตัดต่อเปล่า
ฮะ ตัดต่อ
เออ นายไม่ได้ตัดต่อเหรอ
เรามีแอปตัดต่ออยู่นะ
ใช่เหรอ
ใช่
ฉันก็มีแอป